พอดีว่าผมได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เทคนิคการเล่นกับคุณเปาหัวหน้าทีม ที บี เอ็น อาร์ ซึ่งเป็นทีมที่ได้แชมป์ที่หนึ่งในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งล่าสุดในไทย แล้วคุณเปาก็เป็นผู้เล่นที่มีระดับยศ rank สูงสุดใน Modern Warfare สอง อีกด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าแกมีเทคนิคอะไรมาฝาก
เอ่อเทคนิคแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นเรื่องการ snaking ครับ
Snaking ที่แปลว่างูนั่นแหละครับ
สมมุติเราอยู่ตรงนี้นะครับศัตรูอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ครับ
จะโผล่ก็ไม่โผล่
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วศัตรูที่แบบเห็นเราตรงนี้พอดีเนี่ย จะอารมณ์ประมาณว่ายืนยืนงงอยู่ครับว่า แบบยิงยากอ่ะ
อะไรวะ
คือโผล่มา
มันคืออะไร
เลยครับ ใช่ใช่ใช่พอศัตรูแบบเล็งเล็งรอเผลอๆเราก็ยิงสบายเลยครับแล้วคุณน้าก็ต้องยืนมองผมก่อนอย่างเงี้ยครับผมก็ ใช่เนี่ยผมก็ผมก็หลบหลบได้
เพราะไม่ไม่รู้เลยว่าจะต้องเล็งตรงไหน เพราะว่าเดี๋ยวโผล่ตรงนี้เดี๋ยวโผล่ตรงนี้
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่ใช่ครับ มันประมาณนี้ครับเทคนิค snaking
โอเค งั้นเราลองไปใช้กับปาร์ตี้ข้างหน้าเลยเนี่ย
<laughs> โอเคครับจัดไปครับ มีข้างบนอีกครับ น่าจะคนละตี้กัน